สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสมบอย Channel แล้วอยู่กับผมสมบอยเช่นเคยนะครับสวัสดีครับสวัสดีวันหยุดแบบนี้นะครับโอ้โหกลับมาเจอกับพี่สมบอยกันอีกแล้วนะครับหลังจากที่ห่างหายกันไปสองวันนะฮะแหมก็เรียกได้ว่าพี่สมบอยนะครับก็ไปเคลียร์ธุระต่างๆนานาให้เสร็จก่อนนะครับและสำหรับน้องๆนะครับแหมที่รอดูตอนต่อของพี่คอสตูมแมนหัวหลุดนะครับอดใจรอกันอีกนิดนึงนะครับตอนนี้กำลังตัดต่ออยู่นะครับใกล้จะเสร็จแล้วเหมือนกันนะฮะก็สำหรับวันนี้นะครับนี่ครับโอ้โหตัวละครมาเต็มเลยเหมือนกันนะครับก็เรียกได้ว่านะครับเป็นตัวละครพิเศษทั้งหลายนะครับจากช่องสมบอยเลยนะฮะโอ้โหพี่สมบอยลองเอามาเรียงเรียงกันดูแล้วก็มีเยอะเหมือนกันเลยนะครับเนี่ยก็เดี๋ยวคลิปวันนี้นะครับพี่สมบอยนะครับก็จะมาทบทวนตัวละครพิเศษต่างๆนะครับที่เคยออกช่องสมบอยกันไปแล้วนะครับว่ามีตัวอะไรบ้างนะฮะก็เรียกได้ว่าดูรอกันไปก่อนนะครับสำหรับพี่คอสตูมแมนหัวหลุดตอนต่อไปนะครับถ้าตัดต่อเสร็จแล้วจะรีบลงให้ดูทันทีเลยนะครับมาเดี๋ยวเราไปลองไล่ดูตัวละครพิเศษจากช่องสมบอยแต่ละตัวกันเลยดีกว่านะครับว่ามีตัวอะไรกันบ้างนะครับอ่านี่ครับเริ่มต้นกันที่พี่แมวทองกันก่อนเลยนะครับพี่แมวทองนะครับนี่ครับโอ้พี่แมวทองนี่ก็ถือว่าเป็นต้นกำเนิดตัวแรกเลยนะครับของตัวละครพิเศษช่องสมบอยนะครับแต่ว่า story ของพี่แมวทองนะครับพี่สมบอยไม่ได้ทำนะครับก็เรียกได้ว่านะครับตอนนั้นเนี่ยยังไม่มีแผนว่าจะทำเป็นเนื้อเรื่องเป็นเรื่องราวนะครับก็เห็นตัวละครน่าสนใจดีนะครับก็เลยหยิบมาทำก่อนนะฮะก็เรียกได้ว่านะครับพี่แมวทองนะครับถือว่าเป็นต้นกำเนิดของ story สนุกๆจากช่องสมบอยได้เลยทีเดียวนะครับมากันที่ตัวต่อไปครับโอ้โหนี่ครับตัวนี้นะครับได้รับความนิยมชมชอบกันอย่างยิ่งนะครับจากน้องๆนะครับก็คือพี่คอสตูมมอสนั่นเองโอ้โห นี่นะครับพี่คอสตูมมอสนะครับก็เป็นการรวมร่างนะครับระหว่างคอสตูมแมนกับมอสแมนนะฮะนี่ครับออกมากลายเป็นพี่คอสตูมมอสนะครับแล้วก็น้องๆนะครับชื่นชอบในตัว character ของพี่คอสตูมมอสกันว่านะฮะแหมก็เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่ก้าวร้าวแต่ว่าก็มีความตลกแฝงอยู่นะฮะตัวต่อไปนะครับนี่ครับหนอนผึ้งครับหนอนผึ้งโอ้โหหนอนผึ้งนะครับก็มาจากหนอนสะพานนะครับที่อยากจะติดอันดับตัวละครที่เก่งกับเขาบ้างนะครับก็เลยไปถามพี่แมวทองนะครับว่าช่วยพาไปฝึกให้หน่อยนะฮะก็เรียกได้ว่านะครับหนอนผึ้งนะครับก็เป็นตัวละครนะครับที่ตามต่อมาจากพี่คอสตูมมอสกันเลยทีเดียวนะครับอ่ะมากันที่ตัวต่อไปครับตัวต่อไปอย่างเปรตบอลลูนกันบ้างนะครับนี่ครับเปรตบอลลูนนะครับโอ้โหหลังจากที่ช่วงนั้นนะครับมีกลุ่ม Siren Head เข้ามาใหม่นะครับ Siren Head เวอร์ชั่นคลาสสิกเรานี่ก็เรตติ้งตกไปเลยนะครับทางด้าน Siren Head เนี่ยก็ไปปรึกษาพี่คอสตูมมอสนะครับว่าจะทำยังไงให้เรตติ้งความนิยมชมชอบกลับมานะครับนี่ครับพี่คอสตูมมอสก็เลยจับแต่งตัวให้เป็นเปรตบอลลูนกันแบบนี้เลยทีเดียวนะครับก็มีน้องๆนะครับกดถูกใจกันมาเยอะมากนะครับโอ้โห แสดงว่าชอบสีสันน่ารักของเจ้าเป็ดบอลลูนแบบนี้นะฮะนะครับมากันต่อที่ตัวอย่าง Dark Siren Head ทองนะครับโอ้โหตัวนี้นะครับก็เรียกได้ว่ากำเนิดตำนานแห่งความก้าวร้าวกันเลยทีเดียวนะครับนี่นะฮะหลังจากที่เป็ดบอลลูนนะครับมาแย่งเรตติ้งจากกลุ่ม Siren Head ใหม่นะฮะ Dark Siren Head นะครับก็ไม่ยอมนะครับไม่ยอมน้อยหน้านะครับเลยไปหาท่านเทพทองนะครับที่จะทำให้ตัวเองกลายร่างเป็นทองนะครับและก็ความชั่วร้ายในจิตใจก็ได้ก่อร่างสร้างตัวขึ้นมานะครับก่อให้เกิดเป็นคลิปรวมพลังสู้ในคลิปต่อมานะครับโอ้โหแล้วก็เป็นคลิปที่ได้รับความนิยมเป็นอันดับต้นๆเหมือนกันเลยนะครับในช่องสมบอยนะฮะ อ่ะนี่นะครับมากันต่อนี่ครับโอ้โหแก๊งลูกเสือครับแก๊งลูกเสือแก๊งลูกเสือนะครับนี่ครับก็นำโดยนะครับครูฝึกคอสตูมแมนนะครับนี่ครับอย่างนี้เลยฮะนี่ใส่ชุดลูกเสือกันเลยนะครับจะอยู่กันในคลิปเมาคีล่าสัตว์นะครับก็พี่คอสตูมแมนนะครับเล็งเห็นว่าเหล่าบรรดาตัวละครอย่างกระต่ายรถคิวปิ๊ปปิ้งทอมแล้วก็ ที โอ ที แอล นะครับควรถูกจับมาฝึกให้เก่งสักหน่อยนะฮะเผื่อมีเหตุการณ์ร้ายขึ้นมานะครับจะได้เอาไปช่วยกันต่อสู้ได้นะครับอ่ะนี่ครับชิคเก้นโกดมาด้วยครับแหมเมื่อกี้ลืมชิคเก้นโกดไปเฉยเลยนะฮะหลังจากที่ฝึกเสร็จนะครับ ที โอ ที แอล นะครับโอ้ที่เป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนนะครับสามารถตอบคำถามได้แทบจะทุกข้อเลยนะครับในขณะที่อีกสี่ตัวที่เหลือนี่ตอบไม่ได้ครับสี่ตัวนี้จึงเกิดอาการอิจฉาและหมั่นไส้นะครับเลยมารุมทำร้าย ที โอ ที แอล นะครับหลังจาก ที โอ ที แอล โดนรุมทำร้ายนะครับ ที โอ ที แอล ก็ไปฟ้องพี่คอสตูมแมนครับแล้วก็ก่อกำเนิดเป็นคอสตูมใบเลื่อยนะครับอย่างนี้เลยนะฮะนี่ครับพี่คอสตูมใบเลื่อยนี่เด็กๆก็ชอบเยอะนะครับนะฮะแล้วคอสตูมใบเลื่อยก็ไปสามารถจัดการเหล่านักเรียนเกเรได้ทั้งหมดนะฮะนี่ครับเหล่านักเรียนเกเรก็โดนกำจัดไปนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นคลิปของพี่มอสไซเบอร์นะครับนี่ครับพี่มอสแมนนักประดิษฐ์ประจำแก๊งของเรานะฮะก็ประดิษฐ์ชุดหุ่นยนต์ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะเสริมความแข็งแกร่งให้กับ เพื่อนๆในทีมนะครับรวมถึงตัวเองด้วยนะครับก็เลยกลายมาเป็นพี่มอสไซเบอร์แบบนี้นะครับแต่แต่คลิปนี้นะครับน้องๆบางคนอาจจะยังไม่ได้ดูนะครับก็กดเข้าไปดูได้เลยนะครับคลิปพี่มอสไซเบอร์นะครับประดิษฐ์ชุดหุ่นยนต์มาอย่างเท่เลยนะฮะ ต่อไปกันบ้างครับต่อไปมากันที่ตัวอย่าง Forgotten Baby ทองนี่ครับ Forgotten Baby ทองนะครับเรื่องราวย่อๆก็เป็นประมาณว่านะครับ Forgotten Baby เนี่ยไปถูกกลุ่มนักเรียนเกเรสี่คนนี้อีกแล้วนะครับก็เลยทำให้เกิดอาการน้อยใจนะครับแล้วก็อยากจะพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นมานะครับเลยให้พี่แมวทองแล้วก็พี่คอสตูมแมนนะครับพาไปหาท่านเทพทองเพื่อที่จะเสกร่างให้กลายเป็นเบบี้ทองแบบนี้นะฮะแหมแล้วกลับมานะครับก็จัดการเหล่านักเรียนเกเรสี่คนนี้ได้สำเร็จเช่นเคยนะครับ มากันต่อที่ตัวอย่างเจ้าเปรตหอยยะนี่ครับเปรตหอยยะครับโอ้โหเจ้าเปรตหอยยะนะครับก็แตกเป็นสองเสียงนะครับมีกลุ่มหนึ่งก็บอกว่าน่ารักอีกกลุ่มหนึ่งก็บอกว่าดูหน้าตาประหลาดพิลึกแปลกๆนะฮะเรื่องราวนะครับก็เป็นประมาณว่านะครับพี่คอสตูมแมนนะครับไปสั่งของจากคุณยายแกนนี่นะครับไปสั่งฟองน้ำมาจะทำความสะอาดห้องนะฮะแต่ว่าดันเป็นฟองน้ำผีสิงนะครับนี่ครับแล้วมันก็สิงเข้าไปที่หน้าของไซเรนเฮดแบบนี้นะครับกลายเป็นเปรตห้อยยะกันเลยทีเดียว มาต่อกันที่ตัวนี้ครับอย่างเจ้า Siren Head Ice Diamond นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่โหดแล้วก็เท่ตัวหนึ่งเลยนะฮะนี่ครับ Siren Head Ice Diamond นะครับแหมดันหลุดเข้าไปในหมู่บ้าน Minecraft นะครับแล้วก็ไปเจอนักวิทยาศาสตร์ชั่วร้ายนะครับทำการทดลองให้กลายร่างเป็นแบบนี้นะครับ Siren Head Ice Diamond นี่เป็นจุดกำเนิดของหมู่บ้าน Minecraft เลยทีเดียวนะครับหลังจากที่รวมพลังสู้ Siren Head Ice Diamond เสร็จแล้วนะครับกระต่ายฮิวแมนอยและบิดเรานะครับก็อยากจะเก่งแบบเขาบ้างนะครับก็เลยแอบไปหมู่บ้าน Minecraft คนเดียวนะครับเพื่อที่ให้นักวิทย์นะครับเสกร่างเช่นกันนะครับแต่ว่าไปถึงนะครับมีแต่แร่มรกตนะครับก็เลยได้กลายร่างมาเป็นกระต่ายมรกตอย่างนี้นี่เองนะครับโอ้โหแล้วพอแกกลับมานะครับแน่นอนครับใครที่โดนแร่ของทางด้านหมู่บ้านไมน์คราฟไปนะครับด้านมืดในจิตใจนะครับจะค่อยๆเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับและก็เช่นเคยครับกลับไปรังแกพวกแก๊งนักเรียนเกเรของพี่กระต่ายเองนั่นเองนะฮะหลังจากนั้นครับนี่เลยครับโอ้โหเป็นอีกหนึ่งตัวละครยอดนิยมของช่องสมบอยเช่นกันนะครับก็คือเจ้ารถคิวกระดูกเหล็กนั่นเองแหมก็เรียกได้ว่านะครับช่วงที่ผ่านมานะครับรถคิวนะครับดันหนีไปนอนหลับนะครับไม่ยอมมาช่วยสู้นะครับพอกลับมาอีกทีนะครับก็เจอพี่กระต่ายนะครับไล่ออกจากกลุ่มไปเลยนะฮะหลังจากนั้นนะครับพี่คอสตูมแมนนะครับก็มาเห็นเจ้ารถคิวนะครับโดนลุมบูลลี่นะครับพี่คอสตูมแมนก็เลยเสนอไอเดียให้รถคิวนะครับไปปรึกษากับพี่มอสแมนในการประดิษฐ์ร่างใหม่ขึ้นมาให้เก่งขึ้นกว่าเดิมนะครับนี่ครับแล้วก็กลายมาเป็นรถคิวกระดูกเหล็กติดปีกทองแบบนี้เองโอ้โหและสุดท้ายนะครับกระต่ายก็กลายร่างเป็นร่างปกตินะครับแล้วก็ รถคิวก็ได้กลับเข้ากลุ่มไป นี่ครับโอ้โหและตัวนี้นะครับน้องๆก็ชอบกันเยอะเหมือนกันนะครับอย่างเจ้าหนอนเจ้าที่นั่นเองนะครับนี่ครับหนอนเจ้าที่นะครับหลังจากเกิดเหตุการณ์หมู่บ้านไมน์คราฟนะครับพี่คอสตูมแมนนะครับก็อยากจะไป สืบหาความจริงนะครับโดยแกไปคนเดียวเลยนะฮะแหมไม่ยอมไปกับคนอื่นเลยนะครับและจากนั้นครับพี่คอสตูมแมนก็เดินหลงทางครับโอ้โหอุตส่าห์เรียนวิชาลูกเสือมานะครับวิชาเข็มทิศแกใช้ไม่ได้ผลนะครับหลงป่าเข้าไปครับตอนแรกเข้าไปในป่านะครับโอ้โหแล้วก็ไปดันไปปวดท้องในป่านะฮะก็เลยกลายเป็นเหตุการณ์นะครับที่หนอนเจ้าที่นะครับได้มาพบกับพี่คอสตูมแมนนะครับโอ้โหพี่คอสตูมแมนเจอตอนแรกนึกว่าผีนะครับสุดท้ายนะครับพี่คอสตูมแมนก็พาหนอนเจ้าที่กลับมาที่กลุ่มด้วยนะครับเพราะว่าหนอนเจ้าที่นั้นอยู่ในป่าคนเดียวนะฮะ มาต่อกันที่ตัวนี้กันบ้างครับอย่างการ์ตูนด็อกทองนะครับนี่ครับการ์ตูนด็อกทองนะฮะนี่ก็เรียกได้ว่านะครับน้องๆเนี่ยคอมเมนต์ขอกันมาเยอะครับบอกอยากเห็นการ์ตูนด็อกทองบ้างนะครับโอ้โหพี่สมบอยนะครับก็ไปคิดบทมาให้เจ้าการ์ตูนด็อกทองนะครับได้กลายมาเป็นร่างแบบนี้นะฮะนี่ฮะก็เรียกได้ว่าเป็นผู้ช่วยของพี่แมวทองนู่นนู่นพี่แมวทองอยู่นู่นนะฮะ เป็นผู้ช่วยของพี่แมวทองในการไปทำภารกิจที่ตามจักรวาลต่างๆนะครับเพราะว่าพี่แมวทองเนี่ยก็มีหน้าที่คอยดูแล ตามจักรวาลทั่วไปนะครับโอ้โหนี่ฮะก็ได้ผู้ช่วยเข้ามานะครับหลังจากนั้นนะครับก็เป็นคลิปของหอยทากแมนนะครับนี่ครับหอยทากแมนนะครับหอยทากแมนเกิดจากการที่ปีปิ้งทอมนะครับอยากจะเก่งกับเขาบ้างนะครับเลยไปปรึกษาพี่คอสตูมแมนนะครับพี่คอสตูมแมนก็บอกว่าลองรวมร่างกันดูไหมนะฮะและระหว่างที่กำลังรวมร่างกันนะครับดันมีหอยทากตกมาจากเพดานนะครับโอ้โหและกลายเป็นไปรวมร่างกับสองคนนี้ด้วยนะครับก็เลยกลายออกมาเป็นหอยทากแมนแบบนี้นี่เองนะครับ จบจากหอยทากแมนนะครับก็มาต่อกันที่คลิป Siren Head บัตรเลสโตนกันเลยทีเดียวครับโอ้โหนี่ครับก็เรียกได้ว่านะครับสีสันสวยงามนะครับนี่ครับเป็นแดงแบบเหลือบๆเงาๆนะฮะ Siren Head บัตรเลสโตนนะครับไปเจอนักวิทย์หมู่บ้านไมคราฟอีกแล้วครับหลอกล่อนะครับให้ไปรักษากระดูกนะครับเพราะว่า Siren Head บัตรเลสโตนเนี่ยนั่งนานละเมื่อยนะครับจากนั้นนะครับนักวิทยาศาสตร์นะครับก็เสกร่างให้กลายเป็นแบบนี้ครับแล้วก็เช่นเคยครับด้านมืดของจิตใจเข้าครอบงำนะครับกลายเป็น Siren Head บัตรเลสโตนนะครับก็มาถล่มหมู่บ้านเทรเวอร์เดสันนั่นเองนะครับและคลิปนั้นนะครับก็เรียกได้ว่านะครับต่างคนนะครับตามรวมพลังกันสู้ไซเรนเฮดบัตเลสโตนนะครับแต่ดูเหมือนจะสู้ไม่ได้เลยนะฮะนี่ครับถึงแม้ว่าจะมีตัวอย่าง ที โอ ที แอล ไซเบอร์นะครับอันนี้ก็เป็นชุดพิเศษที่พี่มอสไซเบอร์นะครับทำมาให้นะครับก็ยังสู้ไม่ได้นะครับสุดท้ายนะครับพี่คอสตูแบร์นะครับไม่รู้จะรวมร่างกับใครนะครับเหลือแค่ป้าแกนนี่กับเจ้าสปองบ๊อบหอยยะนะครับนี่ครับก็เลยกลายร่างไปเป็นหอยยะแมน and แกรนนี่นั่นเองนะครับโอ้โหแล้วก็สุดท้ายก็ชนะมาได้นั่นเองนะครับผมนี่ครับแล้วมาต่อกันที่ตัวนี้เลยครับอย่างคอสตูมแมน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ครับคอสตูมแมน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มาจากการที่กลุ่มตัวใหม่นะครับทั้งห้าตัวนะครับพยายามอยากจะเข้ากลุ่มเทเวอร์เฮนเดอร์สันนะครับแต่ว่าพี่คอสตูมแมนก็อยากจะพิสูจน์อะไรบางอย่างในตัวของตัวใหม่เหล่านั้นนะฮะก็เลยต้องกลายร่างมาเป็นคอสตูมแมน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อทำการต่อสู้กับเหล่าห้าตัวใหม่พวกนี้นะครับและสุดท้ายนะครับแหมพี่การ์ตูนด็อกทองนะครับแกก็ไม่รู้นะครับคิดว่าพี่คอสตูมแมนไปแกล้งน้องใหม่นะครับก็มาจัดการนี่ครับเจ้าคอสตูมแมน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้สำเร็จนะครับทำให้คอสตูมแมน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับโมโหนะครับต้องแปลงร่างกลายเป็นร่างยักษ์แบบนี้นะครับคอสตูมแมน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ครับโอ้โหเป็นร่างทองนะครับแล้วตัวใหญ่ด้วยนะฮะนะครับแล้วก็พี่ด็อกทองนะครับก็โดนตบร่วงไปนะครับกลุ่มเนอร์โป้นะครับเห็นท่าไม่ดีนะครับจึงต้องปลดปล่อยพลังงานขั้นสุดยอดมานะครับรวมเป็นพลังห้าธาตุจักรวาลนั่นเองนี่นะครับและสุดท้ายนะครับพลังห้าธาตุจักรวาลนะครับก็สามารถกำจัดพี่คอสตูมแมน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปได้นะครับนะฮะแล้วก็มีน้องๆถามมาว่าทำไมเวลาเจอตัวใหม่ไม่เรียกห้าธาตุจักรวาลออกมาใช้พลังบ้างนะฮะก็ตามที่ในคลิปบอกไปเลยนะครับว่าพลังนี้นะครับสามารถใช้ได้ได้แค่ปีละครั้งเท่านั้นนะครับโอ้โหถ้ากับว่ารอบนี้นะครับดันใช้ไปแล้วนะครับหลังจากที่เหตุการณ์สงบลงนะครับพี่แมวทองนะครับก็เริ่มจะจัดการงานที่จักรวาลได้อย่างเข้าที่เข้าทางนะครับก็เลยปล่อยให้การ์ตูนด็อกทองนะฮะจัดการไปคนเดียวนะครับส่วนตัวแกนะครับก็เลยมาชวนพี่คอสตูมแมนไป สืบหาข้อมูลที่หมู่บ้านไมน์คราฟนะครับแต่ดันไปพลาดท่าให้กับเจ้านักวิทยาศาสตร์นะครับจากนั้นนะครับนักวิทยาศาสตร์ก็นำพี่แมวทองนะครับไปทำอะไรบางอย่างนะฮะทำให้ผ้าคลุมหายไปเลยนะครับแล้วก็ด้านมืดในจิตใจก็เพิ่มขึ้นมานะครับหลังจากนั้นนะฮะพี่แมวทองร่างคลั่งนะฮะก็มาบุกที่หมู่บ้านเทรเวอร์เดสันนะครับแล้วก็ต่อยหัวของ God of Roadkill หลุดเลยนะฮะคอสตูมแมนเห็นจึงทนไม่ได้นะครับพยายามจะเบ่งร่างให้เป็นร่าง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าใช้พลังไปเยอะแล้วนะครับก็เลยเบ่งมาได้แค่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เลยได้ไปเป็นแบบนี้ครับคอสตูมแมน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ฮะร่างทองแบบนี้เลยนะครับนะครับแต่ว่าสู้ไปสู้มานะครับพลังแกก็ลดเรื่อยๆนะครับก็เหลือกลายเป็นแค่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับแล้วก็โอ้โหจบด้วยท่าแลกหมัดกันนะฮะเรียกได้ว่าซีนนั้นนะครับเป็นซีนที่โห epic สุดๆของช่องสมบอยเลยเดียวนะครับแลกหมัดต่อยกันนะครับโป้งโป้งนะโอ้โหและพี่แมวทองเราก็กลับร่างเดิมนะครับกลายมาเป็นการ์ตูนแคทร่างดำเลยนะฮะส่วนพี่คอสตูมแมนเรานะครับหัวหลุดไปเลยนะครับโอ้โหตอนนี้ยังหาไม่เจอนะครับว่าหัวหลุดไปที่ไหนนะครับก็อย่าลืมตามดูกันด้วยนะครับตามเอาใจช่วยพี่คอสตูมแมนนะครับว่าจะกลับมาได้หรือเปล่านะฮะหลังจากที่เหล่าเทรเวอร์เดสันเริ่มออกตามล่าหัวของพี่คอสตูมแมนนะครับนักวิทยาศาสตร์ไมน์คราฟนะครับที่ทำการโคลนนิ่งร่างของเจ้าแมวทองไว้นะครับก็ได้ทำการเสกร่างก๊อปปี้ร่างสองมาครับก็คือนี่ครับการ์ตูนแคทลาวานะครับปล่อยมาป่วนหมู่บ้านเทรเวอร์เดสันรอบสองนะครับและระหว่างนั้นนั่นเองนะครับพี่มอสแมนนะครับก็ทำการซ่อมหัวให้กับ God of Roadkill เสร็จพอดีนะครับนี่ครับเลยได้มาเป็น God of Roadkill กะโหลกทองอย่างนี้นี่เองนะครับแล้วก็ God of Roadkill กะโหลกทองนะครับสุดท้ายนะครับก็มาสู้กับทางด้านการ์ตูนแคทลาวานะครับแล้วก็ปราบได้สำเร็จนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าตอนต่อไปนะครับต้องไปตามหาหัวพี่คอสตูมแมนกันให้เจอนะครับยังไงน้องๆนะครับก็อย่าลืมติดตามชมช่องสมบอยกันต่อไปนะครับเอาละครับแม่เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคลิปรีวิวตัวละครพิเศษทั้งหลายของช่องสมบอยนะครับก็เรียกได้ว่านะครับพี่สมบอยนะครับต้องขอขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับที่ส่งกำลังใจกันมานะครับแล้วก็ยังคอยติดตามดูช่องสมบอยกันมาโดยตลอดนะครับก็เรียกได้ว่านะครับขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณทุกไลค์นะครับขอบคุณทุกการแชร์นะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตามช่องสมบอยนะครับพี่สมบอยฝากรบกวนกดติดตามด้านบนนี้ได้เลยนะครับนี่ครับตรงนี้เลยนะฮะกดติดตามช่องสมบอยกันให้ด้วยนะครับและสำหรับใครนะครับที่อาจจะพลาดตอนของตัวละครพิเศษตอนไหนไปนะครับก็ดูที่ลิงก์นี้ได้เลยนะครับเนี่ยพี่สมบอยทำเป็น playlist เตรียมไว้ให้แล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ